พี่ลองจอดก่อนพี่ตีพี่ดูมังกรข้างหน้ากันนะจอดกัน
เห็นแล้ว
พี่ดู
เฮ้ย
อ่ะถอยตีขวา ถอย รออย่าเพิ่ง
กูไม่รอ
ไป
เฮ้ยเหลียวดิ เหี้ยนี่ ชอบทำตัวไอ้เหี้ยเธอมันชอบทำตัวแบบนี้ไว้ทุกคนแล้วโคตรเบื่อ
รีบไปไหนอ่ะ พี่จะรีบไปไหน รอ โอ้โห กลัวเลยขนาดนั้นนะกลัวไอ้เลื่อยได้เลยเหรอพี่ โอ้